ตามกันต่อครับทางทีมข่าว TNN 24 ครับได้ติดตามภารกิจของกองทัพเรือ และก็เหล่าคนบันเทิงครับซึ่งลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือกันนะครับในจังหวัดนนทบุรีครับโดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยแพทย์เคลื่อนที่จากโรงพยาบาลไทยนครินทร์และก็เหล่าบรรดานักร้องจากค่ายแกรมมี่ครับที่ตอนนี้ออกพื้นที่ทุกวันนะแต่ละคนไม่ใช่แค่แกรมมี่นะครับทุกคนเลยครับแต่วันนี้เราก็หมุนเวียนสับเปลี่ยนกันวันนี้เราพาไปดูทางแกรมมี่ด้วยร่วมกับกองทัพเรือติดตามได้จากรายงานของทีมข่าวศิลปวัฒนธรรมบันเทิงครับ
ค่ะ
กำลังคนจากกองทัพเรือได้ช่วยกันลำเลียงอาหาร น้ำดื่ม และถุงยางชีพ จากกองบัญชาการกองทัพเรือ และออกเดินทางโดยเรือนางเสือง เรือด่วนธุรการหมายเลขขสทร 1141 ซึ่งปกติจะใช้ในราชการ มีหน้าที่หลักคือรับส่งข้าราชการทหารเรือ ลำเลียงอาสาสมัครกว่า 100 คน และเรือสุวรรณเทวี หมายเลขขสทร 1144 ลำเลียงสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัย ประกอบด้วยน้ำดื่ม 250 โหล อาหารปรุงสำเร็จกว่า 1,000 กล่อง นมพร้อมดื่มอีก 900 กล่อง เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในเขตจังหวัดนนทบุรี บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยา ร่วมกับนักร้องจากค่ายแกรมมี่ และอาสาสมัคร สมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ รุ่นที่ 29 กองทัพเรือมีหน้าที่หลักในการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยทั้ง 16 เขตของกรุงเทพมหานคร โดยเฉพาะฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา จังหวัดนนทบุรี ในอำเภอบางกรวย อำเภอบางใหญ่ อำเภอบางบัวทอง อำเภอเมือง และจังหวัดนครปฐม เขตอำเภอพุทธมณฑล โดยใช้กำลังคนกว่า 5,000 นาย ในการลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยครั้งนี้
เป็นที่น่าพึงพอใจนะครับ เพราะว่าประชาชนโดยส่วนใหญ่ในฝั่งธนเนี่ยคือพื้นที่ที่ประสบภัยเป็นส่วนรวม รวมถึงในพื้นที่อื่นๆที่ได้กล่าวมาแล้วเนี่ย เราได้เข้าไปช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มความสามารถนะครับ ปัจจุบันกองทัพเรือทุ่มเทกำลังพลเนี่ยไม่ต่ำกว่า 5,000 คนนะครับ และยุทโธปกรณ์อื่นๆอีกมากมายที่เข้าไปช่วยเหลือประชาชนนะครับ
ทีมงานใช้เวลาเดินทาง 1 ชั่วโมงกับอีก 15 นาที มาถึงอย่างหน้าวัดไซมาใต้ จุดนี้กองทัพเรือได้ตั้งแพพักสำหรับเป็นจุดรวบรวมสิ่งของบริจาค ก่อนจะกระจายสิ่งของให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ตามชุมชน และบ้านเรือนที่ได้รับความเดือดร้อน โดยจะใช้เรือเล็กและเรือยาง ขนส่ง เนื่องจากสามารถเข้าถึงได้ทุกพื้นที่ทำให้การช่วยเหลือทั่วถึงมากยิ่งขึ้น จากนั้นเราย้อนกลับมาทางวัดเขมาภิรตาราม เพื่อมอบสิ่งของให้กับผู้ประสบภัยที่ตำบลสวนใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี ซึ่งชุมชนนี้มีบ้านเรือนตั้งอยู่นอกแนวคันกั้นน้ำจำนวนมาก และได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในครั้งนี้อย่างหนัก โดยเฉพาะช่วงเวลาที่น้ำขึ้น ทีมข่าวของเราได้พบกับสิริพรสวนสุจริตชาวบ้านตำบลสวนใหญ่ที่ออกมารอรับสิ่งของบริจาคโดยเธอพาทีมข่าวไปดูสภาพบ้านที่ต้องยกพื้นสูงหนีน้ำกว่า1 เมตรจนพื้นที่เสริมนั้นสูงเกือบถึงพื้นของบ้านชั้นสอง นอกจากนี้เธอต้องเลี้ยงดูน้องชายที่ร่างกายไม่ปกติเป็นผู้พิการแต่กำเนิดและแม่ที่ร่างกายไม่แข็งแรงเนื่องจากที่ผ่านมาต้องคอยดูแลลูกที่พิการจนข้อมือไม่มีเรี่ยวแรงซึ่งเธอยอมรับว่าเครียดมาก
เครียด เครียดจนแบบว่า ความดันมันขึ้น น้องสาวบอกอย่าเครียดบอกว่าถ้าเครียดไปแล้วพี่เป็นอะไรไปแล้วมันจะทำยังไง ก็เครียด ไหนจะแม่ไหนจะน้องอะไรเงี้ยก็เครียดไงแต่แม่เก็บอาการ ไม่อยากเครียดให้ลูกเห็น แต่นี่คนพิการเขาก็ไม่รู้เรื่องแล้วนะก็คือเขาก็ต้องเอาเขารอดแต่เราว่าเครียดจะออกไปยังไง น้องเราก็ท้องไอ้ตัวเราก็มีแผลที่เพิ่งผ่าตัดมาอย่างเงี้ยน้ำก็มาแล้ว คือของทุกอย่างในบ้านพังหมดก็พังก็คือพัง มันก็คือต้องทำใจยอมรับใช่ไหมฮะ
นอกจากนี้กองทัพเรือได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลไทยนครินทร์จัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มาตั้งจุดตรวจและรักษาโรคเบื้องต้นให้กับผู้ที่มารอรับสิ่งของบริจาคประกอบด้วยแพทย์เภสัชกรพยาบาลและเจ้าหน้าที่อีกกว่า 20 คน
ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจมีคำว่าสบายดีบายกันเสมอเด้อ คนบ้านเรา
ก่อนจะปิดท้ายด้วยเสียงเพลงจากนักร้องของค่ายแกรมมี่ที่มาร่วมบริจาคสิ่งของในครั้งนี้อาทิไผ่พงศธร ออฟสุพนัทน้ำชาชีรณัฐออฟชัยนนท์เทมโปโปและสองสาวพราวบุ๊กจากวงโอลิฟเพื่อช่วยคลายเครียดและสร้างความบันเทิงให้กับผู้ประสบภัยซึ่งหลายคนที่มาในครั้งนี้ก็เป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยเช่นเดียวกัน
รู้สึกว่ายิ่งประสบมากยิ่งอยากช่วยมากครับเพราะอะไรเพราะว่าตั้งแต่น้ำท่วมมาเนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้น เป็นหมดทุกอย่างเลยนะช่างประปาช่างไฟช่างอะไรเพราะต้องช่วยดูแลตัวเองที่บ้านอะไรเงี้ยฮะเพราะนั้นเนี่ยตอนนี้เรามีโอกาสได้ช่วยเหลือคนอื่นก็เลยต้องยิ่งอยากที่จะปฏิบัติหน้าที่นี้ฮะครับมีโอกาสคราวนี้ก็เลยเต็มที่ครับผม
ครับแล้ววันนี้พวกเราทั้งหมดก็ของ GMM Grammy ร่วมกับกองทัพเรือก็มาให้กำลังใจนะครับ ผู้ประสบภัยน้ำท่วมทุกท่านนะครับ ให้มีกำลังใจนะครับ เพราะว่าสถานการณ์แบบนี้มันหลีกเลี่ยงกันไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็อยู่ที่กำลังใจทุกคนแล้วกันนะครับ เป็นสิ่งสำคัญครับผม
ทั้งนี้กองทัพเรือยังคงเดินหน้าให้ความช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยน้ำท่วมต่อไปโดยภารกิจหลักนอกจากนำสิ่งของไปเพื่อบรรเทาทุกข์แล้วอีกภารกิจที่สำคัญของกองทัพเรือคือการผลักดันน้ำโดยเรือของกองทัพอย่างต่อเนื่องและดูแลพื้นที่โรงพยาบาลศิริราชทั้งแนวกระสอบทรายและแผนอพยพผู้ป่วยหากเกิดเหตุฉุกเฉิน สุกฤต พานิชกิจดำรงถ่ายภาพ Sanit ขันทองทีมข่าวศิลปวัฒนธรรมและบันเทิง TNN 24 รายงาน
นะคะก็เป็นน้ำใจที่หลั่งไหลเข้ามากันในช่วงนี้ด้วยค่ะเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
ครับ
เราพักกันก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเราจะไปดูพาคุณผู้ชมไปดูว่าสาเหตุที่บางรายการตอนนี้ที่เห็นอยู่ตามหน้าจอเนี่ยมันก็มีการเอาเทปมารีรันกันบ้าง
ค่ะ ค่ะ ใช
ครับ
นะคะมั่นเป็นเหตุผลมาจากเรื่องของน้ำท่วมมีรายการอะไรบ้างเดี๋ยวเรารวบรวมมาให้นะคะเดี๋ยวเราพักกันแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ